ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Arsenal ฮะ ไม่พูดมากฮะ กดเริ่มไป มา มาดูกัน ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยอย่าตก เฮ้ย เอา อะไร เริ่มเกมมาก็ ตายไปแล้ว ถือว่าเมื่อกี้ไม่นับแล้วกันฮะ เราอยู่ ตอนนี้เราอยู่สีแดง โอเค มันวิ่งได้ไหมเนี่ย เอิ่ม เล่นอะไรยังไงอะ สีน้ำเงินเราต้องยิงสีน้ำเงินใช่ไหม ไม่ใช่ผมฆ่านี่ใช่ไหม เออ ยิงอะไรโดนมั่งวะเนี่ย นี่ใช่ไหมสีน้ำเงิน ยิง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  อ่า โอเค เมื่อกี้ ฮะ เดี๋ยวนะ กดอะไรมันเปลี่ยนปืนนะ อ๋อ กด คิว โอเค เป็นไง สองคิวละ เพิ่งเริ่มเกมมาก็สองคิวละ เปิดไม่ค่อยสวยแต่ มันอยู่ท้ายเกมเว้ย อ๋อ กด คิว เป็นการเปลี่ยน โอเค โอเค ไหนอะ ไหนอะ ไม่เจอใครเลยอะ ไหนอะ ไหนอะ อยากเจออะ อยากเจอ อ้าว เกินไปหรือเปล่า จะยิจะเก็บได้กี่ตัวกันวะเนี่ย เฮ้ย เออ โอ้ ตกใจหมด ไหนวะ ไหนคนที่เราต้องยิงอะ อยู่ไหนอะ ฮัลโหล ไม่เห็นมีใครเลยอะ เฮ้ย ไปไหนกันหมด ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมที่เพื่อนบวกกันอยู่ เปิดเข้าไป อ้าว ปืนมันยิงรัวไม่ได้เหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ยิงแล้วชัก โอ้ ก็นึกว่ารัว มาแล้ว มาแล้ว หนึ่งคน ปัง เป็นไง แล้วนี่อะไร What แอปเปิล เอาแอปเปิลมาปาเล่นเนี่ยนะ โอ้ เฮ้ย ของกินนะเว้ย กินทิ้งกินขว้างไม่ได้นะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ทันเห็นคน เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ เอาปืน ปืนไอ้นี่อีกแล้ว โอ้ ไม่อยากได้เลยอะ ไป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  บุกบุกบุก เราจะเจอคนบ้างหรือเปล่า อ้าว ไม่โดนว่ะ เอ้า โอ้ อะไรวะ ทำไมตายอย่างเดียวเลยอ่ะเกมนี้อ่ะ โอ้ เอ้า ยิงติดสะพานอีก โอ้ เอ้า ยิงไม่โดนอีก โอ้ อืม จบแล้ว อะไรวะเนี่ย เอาใหม่ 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 มา ครั้งนี้แหละ เหนียวไก่ไป เป็นไง เอา คราวนี้เป็นแอปเปิลแกะสลักหรือไง เมื่อกี้ไม่ทันได้ดูตัวข้างล่างเลย เอาใหม่ มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยก็ เฮ้ย ทำ damage เยอะอยู่นะ แล้วก็ตายอีกแล้วนะ <laughs> Gatling ใช่ไหม โอ้โห โคตรรัว แต่ว่ามันหนักนะเนี่ย เอ นี่เขาเรียกปืนอะไร เอ เค หรือเปล่า อู้อู้ตายนะนั่น ตายนะนั่น ตัวกูเนี่ยแหละตาย มีเลือดให้เก็บไหม อ่า พูดถึงเลือดเลือดมาให้เก็บทันที มันยิงมาจากไหนวะเฮ้ย อ้าวได้ผู้ชนะแล้วเหรอ โอ้อะไรอ่ะ เกมนี้ไม่มันเลยอ่ะ มาเรามาต่อกันในเกมที่สอง มันจะต้องดี มันจะต้องดีกว่าเกมเมื่อกี้ สีเหลือง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงหน้าแท้ๆเนี่ย ไม่ซูมได้เปล่าวะ เอิม เสียงกระจกอะไรระเบิดขนาดนั้น มันเริ่มแล้วยังเนี่ย โดนบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย ปืนหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ กดไป เมื่อกี้ไปกดเปลี่ยนเหรอ ก็ไม่นะ เมื่อกี้หรือว่ากดโดนนะวะ เป็นไง นัดเดียว เก่งจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยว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  ก่อน ก่อนชมตัวเอง เดี๋ยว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 ลน ลน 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 เฮ้ย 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 โอ้ เออเอาใหม่ เอาใหม่ มันจะต้อง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ตายดิ ตาย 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 ห่วยขั้นเทพ ห่วยจริงๆ อืม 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 โอ้ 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 สีเหลืองเหมือนกัน โอ้ เป็นไง เป็นไง headshot อะไปเด้ ปืนนี่ปืนอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้ เนี่ยมันไม่ทันสังเกตเลยเนี่ย เอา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 เดี๋ยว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 อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวอู้ อู้ เกือบตก อู้ เฮ้ย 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 มัน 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 มันยิงมัน นี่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  โดนมั้งไหม เออ โคตรลนเลย ลนจัดอะเมื่อกี้ ยังมีมาอีกไหมเนาะ เอ๊ะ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 สีเขียวสีเขียว โดดโดนโดนโดนบ้างดิวะ มีใครให้ห่วยกว่านี้ไหมครับ ตามสีเหลืองไปดีกว่าตามเพื่อนเออ คลิปนี้มาโชว์แจกเออลนอีกแล้วเพื่อนเราเพื่อนเรา คลิปนี้มาโชว์แจกชัดๆเลยเนี่ยวะ เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็มีค่าบ้างเฮ้ยสีฟ้า เป็นไงเป็นไง เป็นไง คนมันเก่งอ่ะอืม เป็นไงเป็นไงอ้าว ผมติดอันดับบ้างไหมเนี่ยเฮ้ยติดอันดับอยู่ เป็นไง เฮ้ยมันโดนเข้าไปทำไมไม่ตายเอ้ย มา เข้าสู่โหมดจริงจัง เป็นไงเออสไนอีกแล้วสไนอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ โนสโคป อืม ไม่ชอบสไนเท่าไหร่เลย สีเหลืองเพื่อนเราสีเหลืองเพื่อนเรา อืมไม่โดนได้ไงวะนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ใกล้ขนาดนี้ยังยิง ไม่โดนโอ้โหห่วยห่วยขั้นเทพจริงๆเราไม่ควรจะออกไปใช่ไหมเราควรจะซุ่มสิ ซุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนใครมาไหม คิดไปเองหลอน เฮ้ย เฮ้ย อู้ลนลนลนมาก หรือว่ารอตัวเกิดตรงนี้ ปัง เป็นไง <laughs> อย่ามัวแต่ดีใจอย่ามัวแต่ดีใจ ตามเพื่อนไปดีกว่า เพื่อนช่วยเราได้ แต่เราก็ต้องช่วยเพื่อนด้วย ไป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 เพื่อนนำเลยเพื่อนเพื่อนบนหัวนาย โอเคเราจะการเฮ้ออ้าว เนี่ยเนี่ยเนี่ย เก็บตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาซ้ำ เนี่ยมันเป็นอยู่อย่างเงี้ย แล้วนี่ที่ไหนวะเนี่ย Final Level Final แล้วรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เดี๋ยวนะ เหมือนมีเพื่อนผมเข้ามาเล่นยังไงไม่รู้ ใช่หรือเปล่า ใช่ เนี่ยเพื่อนผมเข้ามาเล่นด้วย แต่ก็ จบแล้ว โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกัน แจกล้วนๆเลยคลิปนี้ นะ